แชมป์กินนมควายคนใหม่แห่งประเทศไทยไม่คิดเลยว่าจะเป็นน้องมิมิเอาหลังรับตำแหน่งก็ไปนอนพุงกลางเลยจากวันนี้เป็นวันไปทัศนศึกษาของน้องมิมิมิรีบจัดกระเป๋าออกจากบ้านไปเตรียมขึ้นรถบัสกับเพื่อนๆบอกปล่อยลูกไปเองเหอะแค่ไปทัศนศึกษาเองไม่ต้องตามไปหรอกหลัง
ดู หนึ่ง มิ ปัน หลัก
bye bye ส่งมิมิขึ้นรถเราก็กลับบ้านแต่เฮ้ยนี่มันใช่บ้านเราเหรอป๊าป๊าว่ามันไม่ใช่แล้วไหนบอกไม่ตามลูกมาไงนั่นไงเด็กเสื้อแดงเฮ้ยอย่าเดินไปตรงนั้นดิเดี๋ยวควายมันขวิดเสื้อแสดงแป๊ะสะดุดตาเชียวของมิมิพามาทำกิจกรรมกันที่มินิมูราฟาร์มเอามิมิขยันขันแข็งตกแต่งต้นไม้ของตัวเองใหญ่เลยจากปลูกต้นไม้เสร็จแล้วมิมิก็ไปดูไส้เดือนหมามาถามว่าอยากจับไหมมิมิบอกว่าไม่เอาอะดูเหมือนว่าน้องมิมิจะหิวนมแต่ว่าที่นี่มันมีแต่นมควายอะมิมิบอกเอาก็เอาคนมันหิวแล้วพอกินเข้าไปอึกเดียวเท่านั้นแหละตาโตเลยแล้วหมามาเลยไปเติมมาให้อีกแก้วนึงอึกอึกอึกเข้าไปหมด2แก้วแล้วเนี่ยโหดูเลียปากอร่อยมากจัดไปเอาแก้วที่3ไปเลยมิบอกกินแล้วมันมีพลังดูดิมามาลองกินเพื่อนๆก็ลองกินมาว่ามันไม่ใช่ทางมามิมิดูหันมาอีกทีไปยกแก้วที่4มาจากไหนก่อนโหมิมิกินเก่งมากนี่ถ้ามีแข่งกินนมควายนะมิมิคงได้แชมป์ไปแล้วใครไม่กินส่งมามิมิซัดเรียบนี่คือผลงานแชมป์ในวันนี้จัดไปเลย5 แก้วไหวอะมามากินเสร็จมานอนพุงกลางก่อนจะนั่งรถไฟชมวิวจากนั้นน้องมิมิก็ไปให้อาหารสัตว์แล้วก็ตบท้ายด้วยการทำพิซซ่าคนคิดว่าพิซซ่าที่มิมิทำมามันจะอร่อยแค่ไหนอบเสร็จพอเปิดถาดกินเท่านั้นแหละโอ้โหโดดกอดกับเพื่อนทำไมพิซซ่าของพวกเรามันอร่อยจังรางวัลสำหรับเด็กดีเด็กเก่งในวันนี้ที่ป๊าป๊ามอบให้ก็คือเอาไปเลยนมควาย1ลัง
มา และ ใส่ โรงเรียน ดู หลัง และ มิ ตาย โอ้โห มิ มา และ โอน ใคร และ ไม่ไหว จาก ทุก หลัง และ